นะคะตอนนี้กำลังกินข้าวค่ะนี่ วันนี้วันครอบครัว กินกันค่ะเพื่อนๆอร่อยมาก
มะระหวาน
ตลกปวดคำปลา
มะระหวานจริง
ตลกหมอลำหวานสมไร
อร่อย
ติดสาย
มันไข่เลย
ขออนุญาตใช้มือค่ะเพื่อนนี่กระดูกหมูค่ะอร่อยมาก ค่ะรวมญาติกันเพื่อนจ๋า อืมนี่ค่ะจานใหญ่ๆเพื่อน
ๆอ่ะยังไหม
มาแพลวมา
กินหมดนี้พาน้องไปเล่นวัดนะคะเพื่อนเนาะ <laughs> จานใหญ่มากค่ะ หิวข้าวเพื่อนๆค่ะ
แต่แค่ตีหาวแล้วพี่น้อง
อร่อยมากค่ะ ลุยกันเลย
เป็นมันนี่ตรงนี้เลย
กินด้วยกันค่ะ
ยังรู้ ยังทอดอยู่
กินกันค่ะเพื่อนๆอร่อยมาก
มะระหวาน
ตลกปวดคำปลา
มะระหวานจริงๆ
ตลกหมอลำหวานสมไร
เดี๋ยวไปหาลูกกินด้วย อืม เออ เอ้าคือว่าพ่อกันมากพี่
มีผลไม้ด้วยนะคะตกท้ายค่ะ
เอาแอบนะ
ผลไม้ค่ะมาค่ะ
ปลาปลาตัวนี้
เดี๋ยวไปหาลูกกินด้วย อืม เออ ไม่ใช่ข้ามมันติดสาย เอา
กินกันค่ะเพื่อนๆอร่อยมาก
มะระหวาน
ตลกปวดคำปลา
มะระหวานจริง
ตลกหมอลำหวานสมไร
ค่ะรวมญาติกันเพื่อนจ๋า อืม คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆขอบคุณนะคะที่รับชมสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
อยาก
หน้าเจอใหม่ค่ะ
เดี๋ยวไปหาลูกกินด้วย อืม เออ
กินกันค่ะเพื่อนๆอร่อยมาก
มะระหวาน
ตลกปวดคำปลา
มะระหวานจริง
ตลกหมอลำหวานสมไร
บุ้งลวกแล้วก็มีถั่วนะคะถั่วฝักยาวค่ะเพื่อนๆค่ะนี่ค่ะมาค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาค่ะ มาถึงโคราชวังน้ำเขียวแล้วนะคะตอนนี้กำลังกินข้าวค่ะนี่ วันนี้วันครอบครัว
เดี๋ยวไปหาลูกกินด้วย อืม เออ เอ้าคือว่าพากันมาพี่
มีผลไม้ด้วยนะคะตบท้ายก็
เอาแอบนะ
ผลไม้ค่ะมาค่ะ
ปลาปลาตัวนี้เป็นมันนี่ตรงนี้เลย
กินด้วยกันค่ะ
ยังลุง ยังไม่ทอดอยู่
เดี๋ยวไปหาลูกกินด้วย อืม เออ
เลอะเทอะเลยค่ะเพื่อนๆมากินด้วยกันค่ะ แล้วก็มี ปลาช่อนลุยสวนจ้านี่ค่ะตัวใหญ่ๆเลยค่ะเพื่อนๆมาค่ะกินด้วยกันค่ะ กินกันค่ะเพื่อนๆอร่อยมาก
มะระหวาน
ตลกปวดขาปลา
มะระหวานจริง
ตลกหมอละวานตรงไหน
แซ่บมาก ก็มีผักขนมจีนนะคะเพื่อนๆก็มีมะระซอยจ้าแล้วก็ผักเลอะเทอะเลยค่ะเพื่อนๆมากินด้วยกันค่ะ แล้วก็มี ปลาช่อนลุยสวนจ้านี่ค่ะตัวใหญ่ๆเลยค่ะเพื่อนๆมาค่ะกินด้วยกันค่ะนะคะมาเจอกันนะคะเพื่อนๆก็มีนี่ค่ะ ขนมจีนน้ำยา น้ำเงี้ยวค่ะเพื่อนๆเนาะ จาน ค่ะรวมญาติเพื่อนจ้ะ อืม
ไม่ใช่ข้ามมันติดสาย
นี่เป็นมันนี่ตรงนี้เลย
กินด้วยกันค่ะ
ยังลุง ยังไม่ทอดอยู่
ค่ะรวมญาติเพื่อนจ้ะ อืม
นี่เป็นมันนี่ตรงนี้เลย
กินด้วยกันค่ะ
ยังลุง ยังไม่ทอดอยู่
โอ้ทางนี้
ว่ามันกันนั่นเลย
มือเด้อ ทางนี้เด้อ
ตัวดินเนาะตัวดินม่วงมันคือใส่ไป
ค่ะรวมญาติเพื่อนจ้ะ อืม สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาค่ะ มาถึงโคราชวังน้ำเขียวแล้วนะคะตอนนี้กำลังกินข้าวค่ะนี่ วันนี้วันครอบครัว
ไม่ใช่ข้ามมันติดสาย
เลอะเทอะเลยค่ะเพื่อนๆมากินด้วยกันค่ะ แล้วก็มี ปลาช่อนลุยสวนจ้านี่ค่ะตัวใหญ่ๆเลยค่ะเพื่อนๆมาค่ะกินด้วยกันค่ะ แซ่บมาก ก็มีผักขนมจีนนะคะเพื่อนๆก็มีมะระซอยจ้าแล้วก็ผัก
เดี๋ยวไปหาลูกกินด้วย อืม เออ เดี๋ยวไปหาลูกกินด้วย อืม เออ
ขออนุญาตใช้มือค่ะเพื่อนนี่กระดูกหมูค่ะอร่อยมาก สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาค่ะ มาถึงโคราชวังน้ำเขียวแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังกินข้าวค่ะ นี่ วันนี้วันครอบครัว
โอ้ทางนี้
ว่ามันคือมันหลาย
มือเด้อ ทางนี้เด้อ
ตัวดินเนาะตัวดินม่วงมันคือใส่หมดเลย
ขออนุญาตใช้มือค่ะเพื่อนนี่กระดูกหมูค่ะอร่อยมาก
ปลาข้าวไม่กินนะ
อร่อย
ติดสาย
มันไข่เลย
ค่ะ แซ่บมาก ก็มีผักขนมจีนนะคะเพื่อนๆก็มีมะระซอยจ้าแล้วก็ผัก อร่อย
ติดสาย
มันไข่เลย
บุ้งลวกแล้วก็มีถั่วนะคะถั่วฝักยาวค่ะเพื่อนๆค่ะนี่ค่ะมาค่ะ
เป็นมันนี่ตรงนี้เลย
ด้วยกันค่ะ
ยังลุง ยังไปทอดอยู่
ค่ะ แซ่บมาก ก็มีผักขนมจีนนะคะเพื่อนๆก็มีมะระซอยจ้าแล้วก็ผัก กินกันค่ะเพื่อนๆอร่อยมาก
มะระหวาน
ตลกปวดท้อง
มะระหวานจริง
ตลกหมอละวานต้มไหล
ไม่ใช่ข้ามมันติดสาย เอาทางนี้
ว่ามันคือมันหลาย
มือเด้อ ทางนี้เด้อ
ตัวดินเนาะตัวดินม่วงมันคือใส่หมดเลย
สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาค่ะ มาถึงโคราชวังน้ำเขียวแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังกินข้าวค่ะ นี่ วันนี้วันครอบครัว
โอ้ทางนี้
ว่ามันคือมันหลาย
มือเด้อ ทางนี้เด้อ
ตัวดินเนาะตัวดินม่วงมันคือใส่หมดเลย
กินกันค่ะเพื่อนๆอร่อยมาก
ๆมะระหวาน
ตลกปวดท้อง
มะระหวานจริง
ตลกหมอละวานต้มไหลเป็นมันนี่ตรงนี้เลย
ด้วยกันค่ะ
ๆยังลุง ยังไปทอดอยู่
บุ้งลวกแล้วก็มีถั่วนะคะถั่วฝักยาวค่ะเพื่อนๆค่ะนี่ค่ะมาค่ะ คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆขอบคุณนะคะที่รับชมสวัสดีค่ะบ๊ายบายคลิปหน้าเจอใหม่ค่ะ
เป็นมันนี่ตรงนี้เลย
ด้วยกันค่ะ
ยังลุง ยังก่อนอยู่
ครัวนะคะมาเจอกันนะคะเพื่อนๆก็มีนี่ค่ะ ขนมจีนน้ำยา น้ำเงี้ยวค่ะเพื่อนๆเนาะ
ก้อนเดี๋ยวเดี๋ยว
จานเบลเลอร์เทอร์เลยค่ะเพื่อนๆมากินด้วยกันค่ะ แล้วก็มี ปลาช่อนลุยสวนจ้านี่ค่ะ ตัวใหญ่ ๆ เลยค่ะเพื่อนๆมาค่ะ กินด้วยกันค่ะ
เอ้าคือว่าพากันมาพี่
มีผลไม้ด้วยนะคะตกท้ายก็
เอาแอบนะ
ผลไม้ค่ะมาค่ะ
ปากปากนี่
บุ้งลวกแล้วก็มีถั่วนะคะถั่วฝักยาวค่ะเพื่อนๆค่ะนี่ค่ะ มาค่ะ
ไม่ใช่ข้ามมันตีสาย
สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาค่ะ มาถึงโคราชวังน้ำเขียวแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังกินข้าวค่ะ นี่ วันนี้วันครอบครัว
แต่แกตีเอาพี่น้อง